สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการปั่นหมึกดำเสียบหมึกดำขายไม้ละ10 บาทนะครับ ไปดูกันเลยครับ ครับ วันนี้จะมาสอนวิธีทำหมึกดำนะครับ เสียบหมึกดำกัน นะครับ นี่เริ่มต้นครับ เอามาแช่น้ำให้ละลายนะครับ แล้วทีนี้จะไปปั่นเกลือนะครับ หลังจากแช่น้ำเสร็จเราก็นำมาปั่นเกลือนะครับ ครับ ใช้ไม้พายปั่นในกระมังอย่างเงี้ยครับ พอปั่นเสร็จครับจะได้หน้าตาอย่างเงี้ยครับ นะครับ จะเด้งครับนะครับ นี่ครับหนวดปลาหมึกจะงออย่างนี้ครับ นี่จะเป็นหมึกดำนะครับ นี่จะเป็น ตัวนี้จะเป็นหนวด หมึกยักษ์นะครับ ผมมาปั่นรวมกัน เพราะหนวดหมึกยักษ์กับหมึกดำนี่เราสามารถปั่นรวมกันได้ครับ ถ้าเราซื้อ ตัวหนวดยักษ์มาเราจะได้คอมันด้วยครับนะครับ แนะนำนะครับให้ซื้อจากห้องเย็น เราจะได้ทั้งคอทั้งหนวดนะครับ จะได้หลายส่วน ตัวนี้จะเป็นหมึกดำนะครับ ผมจะใช้หมึกดำมาปั่นกับ หนวดยักษ์ นะครับ ทีนี้พอปั่นเสร็จเนี่ยครับ ปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วจะนำไปล้างนะครับ แล้วทีนี้เราก็จะมาหั่นซอยครับผม ครับ ทีนี้จะมา ทำเป็นตัวซอยนะครับ นี่ครับวิธีทำ นี่ครับตัวมา ทำแบบนี้นะครับ ควักไส้ควักพุงออกอีกตามเคย นะครับ ซอยครับ นะครับทำแบบนี้นะครับ แต่ทีนี้พอซอยเสร็จเราก็จะไปล้างให้สะอาด เราก็จะมาเสียบไม้ให้ดูครับ ทำง่ายครับแบบนี้กำไรดีด้วยครับหมึกดำ ถ้าใช้หมึกอาเจนจะแพงนะครับ ช่วงนี้หมึกดำราคาถูกครับช่วงนี้ใช้เป็นหมึกดำดีกว่าผมตั้งแต่ผมขายมาผมก็ใช้เป็นหมึกดำตลอดเลยนะครับ เพราะราคามันถูกกำไรดี ขายง่าย เนี่ยครับตัวเนื้อก็ซอยอย่างนี้ครับ ทีนี้จะล้างน้ำสะอาด เราจะไปเสียบกันครับ ครับผมทีนี้จะมาเสียบหมึกดำกันนะครับ แต่อย่างอื่นต้องล้างมือให้สะอาดก่อนนะครับ แล้วก็เตรียมน้ำแข็งกับน้ำปูนใส่ไว้นะครับ เริ่มกันเลยครับ1 ชิ้น 2 ชิ้น 3 ชิ้น 4 ชิ้น ชิ้นที่5หนวดครับ ให้10 บาทครับผม ครับ ใช้ปีกนะครับอันดับแรก2ก็ตัวซอย3ก็ ตัวซอยครับผม4ก็ ตัวซอยครับผม ก็เป็นหนวดครับ นะครับ ก็เลื่อนครับให้ดูดี นะครับ ไม้10 บาทครับผม ลองดูกันได้ครับลองทำได้ครับเสียบง่ายๆครับวิธีเสียบง่ายๆ ใหม่ๆก็จะเสียบไม่ค่อยถนัดแล้วครับเสียบไปนานๆ แล้วก็ชินมือเอง เนี่ยครับ เรียบร้อยครับผมพร้อมย่างขายได้เลย